Watch out!
เออ
Watch out!
มันอยู่ข้างเทิงเพี้ยนมันอยู่ข้างเทิงมันถือลูกซองเข้าไปแล้วไกลปานนั้นน่ะ โยนได้เอา สวย
I'm recalling a teammate.
จิกตะเมียงเถอะลูกนี่ฮะ
Thanks.
ด่าความแม่งนะกูสุดบ่เก่งหรอกแต่ว่าด่าเก่ง หลังกำแพง
อ้อมขวา
นี่ไอ้ดอกกู มีผัวยังจ๊ะมีผัวยังเอ่ย คนถูกกู กูอยากผัวจังสิแปดตานี่นะ โอ้แม่งไอ้ไอ้ดอกกูเล่นล่มเลย
โอ้ยิงลูกพี่เฮาว่าบักฮานี่
แม่งถ้ามันมึงบ่ได้นะกูจะ
พี่สามคนไม่มีทางสู้แล้วพี่ยังแอคไหวอีกเหรอ
เจ็บ เจ็บจี๊ด
ใช้ชีวิตก่อนเดี๋ยวไปเช็คให้เพื่อน
เอ้า
ไปรถแล้ว
สวย
อุ้มเลยอุ้มเลย
เกียนเกียนจะตีเรา
อะไร ตรงเนี้ยมึงโดนยิงหัว
เอาปะล่ะ กล้าลงกล้าลง คู่หูคู่เดิมอีกแล้วนะพี่ข้าว
เอาตาลิง
คู่คู่จิ้มจิ้มอะไร
เหี้ยลงแบบมีคนอยู่ข้างหลังกู ตลอดอะ
เบียดเบียด
ไอ้
ก็หนูหามาไม่เจอ โอ้โหสภาพแล้ววิ่งไปอย่างไกลเลย
หมาอยู่นี่
เพื่อนเข้ามาเพื่อน สี่เหลือใบ
Watch out
ใบหนึ่งอะ
อยู่ไหน
แล้วเพื่อนไม่ยิงอะเพื่อน เพื่อนไม่ยิงมันอะ
เห็นไหมบอกแล้วเอาจริง ตาก่อนหน้านี้ไม่ได้ใส่หูฟัง เฮ้ยมันครบแล้วนี่
ยังยังไม่ครบ
I got supplies.
เหลืออีกตัวหนึ่งพี่ข้าว
ก็นี่ไงเปิดกล่อง
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เอาได้
เหลือใบหนึ่งใครไวใครได้อะ เร็ว
งั้นพี่ข้าวไปเอาบัตรไป
Come on baby
ค้างคาวไม่ตายเลย
หลังคืนเบรก
น็อกกลางอากาศ อ้าว
นี่ไงเวรกรรมไง
ข้างหลังยิงมา เวรกรรมอะไรโอ้โหแล้วตรงนี้อย่างโล่งเลย
Watch out!
อยู่ไหนวะไอ้ตัวเนี้ย
ที่ไม่เห็นหรอก
มันนอนอ่ะพี่มิงไม่แน่ใจว่าตามหลังต้นไม้หรือว่า
หลังหิน
ก็เห็นแล้วหลังหิน
Watch out!
อ้าวโดนพอดี
เดี๋ยวตัวข้างหลัง
จุดหาย
Watch out!
ค่ะ
Marked a location. Help!
เฮ้ย
แล้วทำไมวิ่งสวนกันนะ
อะไรอ่ะ
แล้วทำอะไรกันนั่นอะ
มันมันยิงไม่ได้มันยิงปืนไม่ได้มันติดไฟ
หาย
ผมกดยิงไม่ได้เมื่อกี้มันเอามือปัดไฟที่ตัวอยู่
Watch out!
ไอ้เหี้ย
พี่มิงข้างหลังมาพี่
โอ้
อะไรตัวนี้หายไปไหนวะค้านขึ้นเหรอ
Awesome.
เหงาไหมเบอร์สี่
ไม่คันไปข้างหลังบ้านทำไม
Watch out!
เหงาไหม
เหงาไหมเพื่อน
เบอร์หนึ่งอะเบอร์หนึ่งอะเหงาวะ ไหนวะ
เดี๋ยวเขาดูกล่องเบอร์หนึ่งหน่อยสิ โอ้แล้วเขามีที่ชูตัวเองเลย
ผมกดปืนใช่ไหมผมก็ยิงมันแล้วมันยิงไม่ออกผมก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ถือมีดวน
Help!
เอา
อยู่หลังมันโคตรเกรียนเลย
อือหือ
ไอ้
Watch out!
เออ
เฮ้ยพี่คน
ไอ้เหี้ยซูไปไหน
มัวตัวเลย
มาไม่จอด อย่าอย่าหาทำ อย่าหาทำ ตูตึง ตู เฮ้ย
Awesome.
เพื่อนเพื่อนยิงมัน ไหนวะ อะไรวะ กูยิงอะไรกูเนี่ย
สองตึงๆพี่มิง
ทำไม
ตอนจริงเพื่อนไม่น่ารอดมาถึงตอนเนี้ย <laughs> ได้ไงวะ
ว่าเพื่อนเหรอ
เออเออ เออมีแบบซุ่มมองคนก่อนด้วยของแท้
นอนซูมด้วยนะนอนซูม
นิสัยไม่ดีอะมึงแม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเห็นไหมเห็น ไหมเดี๋ยวเพื่อน
Watch out!
เพื่อนเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้ว
เป็นไงคนละชี้เป้า
ตรงเพื่อนมากแล้วสองคน
พี่
หาไม่
ระวัง เออ
Watch out!
อ่ะโอเคโอเคแต่กระตุกมากในเครื่องตอนเนี้ย
หาไม่เจอ ไอโฟนปลอมไง
พี่ขึ้นหลังคาเลยพี่
เห็นแล้วเห็นมันละ
นั่นไงเห็นแล้วเมื่อกี้
ในบ้านก็มีอุ้ยเห็นพี่ ไม่เงย
ตัวไกลก่อนไหม
แล้วอะไรวะนะออกวงไปทำ
อะไร
กูเจอแต่อะไรวะเนี่ย
พี่จบซะตัวไกลละสองตัวนะไม่จบ
กูเจอแต่อะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเน็ต กูเจอแต่อะไรวะเนี่ย
เออ
Awesome.
ฮะเป็นไงเพื่อนจังหวะนี้เพื่อนต้องกดไก่ให้เราแล้วแหละ
Awesome.
มอทรงมอไซค์อย่างเงี้ย
Watch out!
เพื่อนก็ยิงดิ
นี่เพื่อนมาอีกแล้วพี่ไปดิ
เหมือนไง ทำตัวมีประโยชน์ดี ไหนเพื่อนมาใหม่ดิ อุ้ย อู้หู
นี่ไง
โอ้เพื่อนล่อซื้อเราวะเนี่ย ฮะ
เพื่อนเขาป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกได้ไงก็ไม่รู้
We're the best.
เพื่อนล่อซื้อเราวะเนี่ย
We're the best.
โอ้โหแล้วไม่มีเพื่อนนี่ไม่ได้กินไก่แล้ว
เห็นแต่ตีนอะ
แล้วใครเหาะมาวะน่ะ โอ้โห ตัวตึง นี่ เพื่อนมาเต้นแล้ว